อ้าวมื้อนี้แม่ครูอ้วนจะมาทำตุ๋นเป็ด มาค่ะพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดง่ายๆหนึ่งเด้ ตุ๋นเป็ดค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มากินตุ๋นเป็ดเด้อ เอาผักกวางตุ้งเกาหลีเนาะใส่น้ำค่ะพี่น้องนี่ กวางตุ้งเกาหลีมันก็แซ่บอยู่เดะ พอรสชาติพอๆกันกับกวางตุ้งฮ่องเต้ล่ะพี่น้อง กินกวางตุ้งเกาหลีเนาะ ลูกซื้อเป็ดมาให้ก็เลยตุ๋นค่ะ ทำเป็นตุ๋น แล้วก็ใส่ผัก เพิ่มเข้าไป ง่ายๆนึงค่ะเฮ็ดง่ายๆแซ่บๆเด้ วัตถุดิบก็ง่ายๆค่ะพี่น้องก็มีเป็ดค่ะมีเป็ดนี่แหละ เป็ดเราหั่นลงไปนะคะตั้งส่วนมากอยากจะได้ตั้งแต่เอาเนื้อๆมันน่ะล่ะค่ะใส่ลงไปมันกินง่ายเนาะ แล้วก็จะมี ผงพะโล้แหน่ กับรากไม้หอม ซอส ซีอิ๊วหวาน น้ำตาลนิดนึง ผงชูรสน้ำปลา ซอสฝาเขียวฝาแดงเฮานี่ล่ะค่ะเอาใส่ลงไปโลด แต่ว่าแม่ครูอ้วนลืมบ่ได้เด้อแม่ครูอรุณลืมบ่ได้ก็คือ นี่ล่ะกระเทียมเจียวมันจะเฮ็ดให้รสชาติชูรสชาติขึ้นบางคนอาจจะบ่มักก็บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าแม่ครูอ้วนใส่ค่ะ บัดสุดท้ายก็สิเอาผักอันนี้ล่ะกวางตุ้งเกาหลีใส่ หรือผู้ใดสิมีกวางตุ้งฮ่องเต้ก็เอาใส่ค่ะพี่น้องมันสิแซ่บเด้รสชาติจะ แซ่บหอมกลมกล่อม เรียบร้อยค่ะมากินนำกันค่ะพี่น้องจ้า